สวัสดีครับครูจัดให้ฟรีสไตล์นะครับ วันนี้ก็ มาสำนักงานที่ดินนะครับ ที่อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาตั้งแต่แปดโมงนะครับ จนตอนนี้ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับนี่ทั้งวันเลยนะครับ เรื่องการโอนที่ดินนะครับ ดูดวงอาทิตย์ครับดวงอาทิตย์ก็ เห็นละแสงมันไม่ได้เว้ย เออนี่เห็นไหมครับ ถ้าดูอย่างนี้มันเหมือนจะจะค่ำแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ก็จะหกโมงเย็นนะครับ อีกไม่กี่นาทีจะหกโมงเย็นนะครับ เห็นไหมครับว่าการ การมาทำอะไรที่เป็นเกี่ยวกับราชการนี้ก็ถือว่านาน เพราะว่าที่ดินก็ต้องสอบสวนเรา ขนาดว่าได้คำสั่งศาลมาแล้วนะครับนะได้คำสั่งศาลมาแล้ว ได้คำสั่งศาลว่าให้เราเป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็จริงนะครับ เพราะว่าผมแยกนาออกจาก พ่อผมที่ตายไปนะครับผมผมฟ้องผู้ตายมา ก็ยังนานนะครับ ขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ดูดวงอาทิตย์ได้เลยถ้าผมว่าผมโกหก นะครับ นี่โอ้ยเอาดูเบิ้งครับ เย็นแล้วนะครับนะก็ สุดๆเลยนะครับนะสุดยอดจริงๆนะครับ กับบรรยากาศริมมูลนะครับ ตอนนี้เดินมา หาที่ปัสสาวะพูดง่ายๆนะครับนี่ครับบรรยากาศ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่รถครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ <laughs> กำลังจะกลับบ้านนะ อ่านะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ มันก็อย่างว่าแหละครับ การมาทำงานที่ดินก็ต้องตรวจสอบเอกสารต่างๆมากมาย ก็ ยาวนานนะครับตั้งแต่แปดโมงอย่างที่บอกเลยนะครับ จนถึงเนี่ยตอนนี้ห้าโมงสี่สิบสี่นาทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก็ได้ในการไม่ต้องดูหรอกโอเค ก็นี่แหละนะครับ ก็อาจจะ ขนาดว่าเราไปขึ้นศาลมาแล้วนะครับ ฟ้องผู้ตายนะครับ ฟ้องผู้ตาย ศาลคำสั่งมาแล้วให้ผมเป็นผู้จัดการมรดก แต่มาถึงที่ดิน ที่ดินก็สอบสวนผมอีกนะครับ ถามว่า เออแม่ไอพ่อผมชื่ออะไรแม่ผมยังมีชีวิตอยู่ไหมรวมไปถึง พ่อของ พ่อผมชื่ออะไร แม่ชื่ออะไร แล้วก็เอาพ่อของพ่อไปอีกนะครับ คุณเข้าใจไหมขนาดอาผมมาด้วยเป็นลูกของ อาอาผมเป็นลูกของปู่ผมแท้ๆยังตอบไม่ได้ว่า พ่อของแกชื่ออะไร <laughs> จำไม่ได้ แกก็บอกจำไม่ได้ แล้วก็ไปถามน้องชายพ่อผมที่เสียชีวิตอีกว่าตายวันที่เท่าไหร่ อาผมก็บอกจำไม่ได้เหมือนกันว่าตายตอนไหนก็เราก็ไม่ได้จำเพราะว่าแกไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับอาอาผู้ชายผมมาที่เสียชีวิตไปหลายสิบประมาณสิบกว่าปีได้ปีสิบปีนี่แหละ ประมาณแกตายปีห้าสามแต่ตอนนั้นแกอายุเท่าไหร่ยังไม่มีใครรู้นะครับวันนี้ก็มีแม่มาด้วย แต่ก็ที่ดินก็ สอบสวนเสร็จก็ถามหาน้องอีกบอกว่าน้องก็ต้องได้จากมรดกของพ่อด้วย อันนี้ผมเข้าใจแต่น้องผมไม่มาผมก็ไม่รู้จะทำไง ก็เลยบอกว่าไม่น้องไม่เอาน้องไม่มาละส่วนเอาไม่เอาผมก็ไม่ทิ้งหรอกครับผมก็จะโอนโอนให้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เป็นคนเห็นแก่ได้ขนาดนั้นนะครับผมเป็นคนยุติธรรมรักความถูกต้องอยู่แล้วก็นี่แหละนะครับถึงเล่าให้ฟังว่าค่อนข้างยากนะครับใครจะเมียมาที่ดินยังไงก็นี่แหละก็ฟังคลิปนี้ดูก็คงจะพอจะเข้าใจบางคนเคยทำแล้วก็เข้าใจส่วนผมไม่เคยมาแล้วก็ไม่เคยรู้เรื่องที่ดินเลย นะครับถึงเข้าใจบ้างเล็กน้อยแต่คุณก็เข้าใจกับไม่เข้าใจนี่แตกต่างกันเลยนะครับนะ ไปโอ้โหถามเยอะมากเลยใครตายก่อนใครยังไงโอ้โหใครไปจำได้ขนาดนั้น
โอ้ยน่าไปถามอยู่
ศาลยังไม่ศาลยังไม่ถามขนาดนี้นะครับศาลก็บอกว่าเราเป็นลูกโดยชอบธรรมย่อมจะได้รับมรดกอยู่แล้วนะครับแต่สำนักงานที่ดินก็จะถามเยอะหน่อย นะครับเพราะว่าเยอะมากนะครับโอนยากมากวันนี้ยอมเลยมันโอ้โหยอมยอมยอม ผมไม่เคยรอคอยอะไรนานมากขนาดนี้ครับนะถือว่านานมากเพราะว่าหนึ่งรอคิวสองสอบสวนนาน แล้วก็ดำเนินเรื่องคดีไอ้เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อสอบสวนแล้วก็ทำเกี่ยวกับแยกอ่ะเขาเรียกว่าโอนให้เราอ่ะนานแต่โอนเรียบร้อยแล้วนะครับในราคา หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง บาท นะครับแยกออกจาก ในส่วนของพ่อมาเป็นชื่อเราแต่ก็นัดกับอาอีกทีหนึ่งในเรื่องของเดือนสักประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา เราก็จะมามาเรื่องรางวัดออกจะแยกเป็นใบใครใบมันไปเลยมันจะได้ไม่ต้องยุ่งยากนะครับเผื่อถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรามันจะได้ไม่ต้องมาทำอะไรที่มันยากขนาดนี้อีกนะครับอ่าวันนี้ก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับโอเคนะครับก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไป
เมียมาเด้อคนไปแต่มึงกูก็ว่าจังซี่ ก็ใหญ่แล้วสมควรที่ดูแลลูก